โอ๊ย เอาไว้ไหนดีอ่ะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็คนเลยนะจ๊ะ เนี่ยมันจะพอดีเลยนะคะ คือเราโจศรีขายมานานแล้วค่ะ10 ปีนี้ปีที่11แล้วนะคะ นี่เลยจ้ะคนเลย เราจะ mix all together ชิมเลย ชิมก่อนนะ มามาพี่น้อง มากินลอดช่องกับโจศรีนะจ๊ะ หอมอ่ะ หอมอร่อย มาก สวัสดีค่ะ โจศรีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะพี่น้อง มือนี้มา เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ มาขายของเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้ มาสวนค่ะพี่น้องมาสวน มาอยู่สวนค่ะ มากินข้าวกันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะชวนพี่ชวนน้องมา กินข้าวหลามค่ะพี่น้อง แต่วันนี้กินข้าวกันก่อน กินกับแกงหน่อไม้ค่ะ
You want to ride my bike though? Come up here and ride it whenever you want. You could take it if you want. You just gotta know where to put it. That's the thing.
ในระหว่างที่รอลูกค้าก็กินข้าวไปก่อนนะคะ
But my friend lives right down the street. Yeah, so like if I ever want to like the weather, it just fell the other day.
กินข้าวก็แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ของที่เฮ็ดมาขายนั่นแหละจ้ะ Hello Hello mommy How are you? ขายของไปน้ำจ้ะ นมรส Beef jerky $10 beef jerky ตอนนี้ยังไม่ยุ่งเท่าไหร่ค่ะ จัดร้านเพิ่งเสร็จค่ะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะ เราจะรีวิวข้าวหลามส่วน ก็ยังก็ ส่วนกินข้าวหลาม <laughs> กินข้าวหลามอ่าง <laughs> เนี่ยค่ะ แกงหน่อไม้ ทำมาขายค่ะก็ กินด้วย Hello $5 honey come on come on จักโมงเหรอพี่น้อง สบายดี มาได้กินข้าว How are you? <laughs> แม่นบ่ข่อยจื้อเจ้าแม่นบ่ เจ้าจื้อข่อยบ่ คุยกับลูกค้าจ้ะ Hello handsome. <laughs> Yeah, it's you.
It's the first time.
ลูกค้าก็ขี้เล่นนะคะ หยอก ลูกค้ากะหยอกแม่ค้าค่ะ ไผรอเนาะเพิ่นว่า แมงมุม Hello hello <laughs> แต่อันนี้รออีหลี ไปแล้วไม่แวะเลย เด็กน้อย สิจีบไปเป็นเขยหลานก็ได้ผัวแล้ว <laughs> ข้างหลังเป็นที่นั่งจ้ะ ข้างหลังเป็นที่นั่ง โอ้ย คนกินข้าวอยู่หมามาหักทาง <laughs> มาหน่อยเขา อีกคำหนึ่งเดี๋ยวจะรีวิวข้าวหลาม เดี๋ยวจะ ให้เบิ้งข้าวหลามพี่น้องให้เบิ้งข้าวหลาม โอ้ย <coughs> โอ้ย Hello hello อุ๊ยล่วง มันคือแสบเมื่อหนาบ่เนี่ย มันคือแสบเมื่อหนาแท้เนาะ อร่อย ว่าสิคำหนึ่งเด้ คนมันสิอ้วนเนาะ ว่าสิคำเดียว อ่ะคำหนึ่งนี่เลย จะขอซดแกงก่อน แซ่บพี่น้องแซ่บ คนเฮ็ดเวียกมันกินข้าวแซ่บเด้อ แกงหน่อไม้เนี่ย ตักขาย ถ้วยละ200 บาทเนี่ย 7 เหรียญ200 กว่าบาท Hello. Show me, mommy, what you like. I tell you what the price. How much the price? I give you special. <laughs> เอาต้นไม้มานิดเดียวค่ะวันนี้ แซ่บไหม ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะ ไม่ใส่เยอะ ถามว่าใส่ไหมใส่นะคะ รสดีไม่ใส่นะ คนออะไรไม่ใส่ อาหารลาว ถ้ามีปลาร้า จะไม่ใส่พวกคนอพวกรสดีอะไรเงี้ยนะคะ สูตรบ้านขอดอกละวะ เดี๋ยวไปกินข้าวหลามกันดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินข้าวหลามกัน เดี๋ยววันนี้จะรีวิวข้าวหลามเด้อ กินข้าวแล้วแล้วไปกินข้าวหลาม จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโจศรีอีสานจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ไม่มีอย่างหลายจ้า ไม่มีอะไรมากมายจะมา <laughs> รีวิวลอดช่องตัวเอง <laughs> มันไม่เวียกเห็นพี่น้อง จำได้ว่ากินลอดช่องครั้งสุดท้าย จำไม่ได้ว่ากินเมื่อไหร่นะคะ ขายอย่างเดียว มีแต่ซิมซื่อๆแต่วันนี้จะมากินจริงจังเลย โอ้โห เปิดออกมามันหอมใบเตยมากเลยค่ะ นี่ใบเตย โอ้ยหอมชื่นใจอ่ะ สะโพกมันเด็กขายเพลินวะ <laughs> เนี่ย ให้หมดเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยเนี่ยกะทิอะไรก็ใส่อยู่ในนี้หมดเลย คือพร้อมทานมากๆ ทีนี้เราก็จะมาเปิดแล้วนะคะ มาใส่ทางไหนดี อ๋อมันก็บังหนาเนาะ โอ้มันบังหนาไหมพี่น้อง ฮัลโหล เช็คก่อนนะคะ เช็คก่อน ยังเย็นๆอยู่เลย ฮัลโหล ฮัลโหล ดูสิมีกรรไกรนะคะ มีกรรไกรมา จะเอากรรไกรตัดเอา ฮัลโหล baby มาขายของเช่นเคยค่ะ นี่ราดลงไปเลยเนี่ยราดลงไปเลย ราดซอสเข้าไป โอ๊ย เอาไว้ไหนดีอ่ะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็คนเลยนะจ๊ะ เนี่ยมันจะพอดีเลยนะคะ คือเราโจศรีขายมานานแล้วค่ะ10 ปีนี้ปีที่11แล้วนะคะ นี่เลยจ้ะคนเลย เราจะ mix all together ชิมเลย ชิมก่อนนะ มามาพี่น้อง มากินลอดช่องกับโจศรีนะจ๊ะ หอมอ่ะ หอมอร่อย มาก เลอะเลอะ อร่อยอ่ะ ขายถูกมากเลยนะคะที่นี่อ่ะ คู่แข่งเยอะ ขายมา10 ปีราคาเดิมไม่เคยได้ขึ้นเลย จริงๆขึ้นราคาก็ได้นะคะ แต่ว่า ไม่ขึ้นค่ะ ยังไม่ขึ้น จะไม่ใช่ว่าจะไม่ขึ้นเลยนะ ตอนนี้ไหวอยู่ก็ทนราคาเดิมไปก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้อง ฮัลโหล <laughs> ลูกค้ามา เพราะว่าลูกค้าโจซีส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้าเนี่ย จะเป็นคนแก่ค่ะ เป็นคนที่ไม่มีรายได้แล้ว มีก็น้อยอะค่ะ เงินคนแก่อะ ลูกค้ามาค่ะ ขายของแป๊บนึงนะคะ ขออภัยค่ะพี่น้อง ตะกี้ไปขายของมาค่ะ หยุดกล้องไว้ก่อน มาทานกันต่อเลยจ้า สักคำไหมจ้าพี่น้องจ๋าดูสิ มันหอมแซ่บอ่ะพี่น้อง คือน้ำกะทินะโจศรีอ่ะ เด็ดอ่ะ น้องเจ้าของ บ่มีไผรีวิวให้รีวิวเอง <laughs> มื้อนี้อยากกินน้ำละจ้ะ คือจะกินข้าวละซอง น้ำตาลมันลง ลี่แดด โอ้มีแดดในหน้าก็ดีเนาะหน้าสวยดี <laughs> ร้านต่างๆมันแซ่บวะผมนะ เผ็ดเต้ good ชื่นใจ ไม่แห้ง
How much chili?
$5.
$5? What is? Turmeric?
ทมที่ฮะ
Turmeric? Turmeric.
What turmeric?
Turmeric.
What's that? Show me, show me.
Huh?
Ah, I don't know turmeric like ginger. ขายของก่อนเด้อพี่น้อง Love you, love you ขายของก่อนเด้อเอาเงินก่อน